คือผมคิดแล้วว่าผมอยากจะ ลองย้าย map ดูแล้วไปเอาสัตว์ตัวหนึ่งที่ผมอยากได้มากเลย มันชื่อว่าอะไรอะ ดิโนมาคอปอะไรสักอย่าง เออ ใน map Lost Island นะครับผม ตัวมันอะจะเหมือนกับพาราชูตเคลื่อนพาราชูตมีชีวิตอะผมก็อยากจะไปจับมันมาสักสองตัว ทีเนี้ยถ้าผมจะย้าย map อะผมควรจะเอาอะไรไปบ้างอะ แน่นอนผมต้องเอานกไปใช่ไหม นกเนี่ยสำคัญ เพราะว่ามันบินได้แค่นั้นแหละ <laughs> และในเมื่อผมจะไปจับแค่สัตว์ตัวนั้นตัวเดียว ไม่สิ ผมจะจับแค่สองตัว เอามาเป็นคู่ผัวเมียดิโนมาคอปเนี่ยมันเป็นสัตว์ตัวเล็กๆ แล้วเราต้องจับแบบ passive ด้วย ผมว่าเอาแค่นกไปอ่ะ น่าจะเพียงพอละ ผมไม่อยากเอา Wicked ไปนะ เพราะว่ามันสีมันสวย แล้วก็ Wiggle Wiggle ตัวนี้ผมไม่เคยใช้ให้ดูเนาะ ผมไม่เคยใช้ให้ดูเลยเนาะ แต่สีมันก็สวยเหมือนกันนะฮะ สีมันจะตัดกันกับ Wicked ตัวนี้จะเป็นดำสลับขาว แต่ตัว Wicked เนี่ยจะเป็นดำจะเป็นขาวสลับดำเห็นไหม เออ ผมก็เลยว่าจะไม่เอาสองตัวนี้ไป ผมจะเอาพวก อืมผมว่าเอา Courier ไปดีกว่า เพราะว่าไม่ได้ลุยมาสักพักแล้วแหละ Courier อ๋อ นี่ ว่าบางคนอาจจะเห็น อันนี้คือ อ่า ตู้แช่ cryopod นะครับ นี่ ตู้แช่ cryopod มันจะชาร์จ cryopod ได้ cryopod นี่ถ้าเก็บไว้นั่นเก็บไว้ในตัวนานๆ โดยไม่ชาร์จนี่มันจะมันจะบูดนะฮะ <laughs> มันคือโปเกบอลโปเกบอลบูดนั่นแหละ ทีนี้ ผมจะไปที่เสา รู้สึกจะเป็นเสาเรียกบอสทางนู้น ใช่ไหม ถ้าผมจำไม่ผิดเท่าที่ดูมา มันจะต้องเอาของใส่เข้าไป ใช่ไหม มันต้องเอาของ ใส่เข้าไปในแท่นเรียกบอส แล้วก็เลือก map แล้วก็เขียนอะไรอะ transfer อะไรสักอย่างอะ งั้นเดี๋ยวผมไปที่แท่นก่อนดีกว่า ถ้าได้ไม่ได้ยังไง เดี๋ยวก็รู้เอง ระหว่างบินผมไปหาข้อมูลมาว่า ถ้าเกิดเราเล่น map Center อยู่ เราย้ายไป Lost Island เนี่ย map Center มันจะเหมือนมันจะค้างไว้ เหมือนมัน pause อยู่อะ ฉะนั้นของเราจะไม่หาย ผมจะเอาของในตัวไปให้หมด ผมจำไม่ค่อยได้แล้วว่ามันมันย้ายอย่างนี้หรือเปล่านะ ส่วนสัตว์เรา ย้ายได้ใช่ไหม อ่าฮะ โอเค เรียบร้อย จากนั้นกด Upload Survival อ่าฮะ เสร็จแล้วก็ Cancel ไม่ใช่ ออกจากเกม เอ้ย ออกไป main menu ใช่ไหม ไปดูที่ Lost Island เริ่มเล่น คือผมเคยเล่นกับเพื่อนไปแล้วนะครับแบบเนี้ย โอเคผมจะ spawn ตรงไหนมี <laughs> ตรงไหนมีแท่นเรียกบอสแล้วผมต้องไปเอานก เดี๋ยวลอง spawn ไปก่อนแล้วกันนะ โอ้โห แท่นเรียกบอสอยู่นู้นนะ นี่ซิโนมาคอปจะอยู่แถวนี้ ผมจำได้ว่าผมเคยมาจับมัน โอเค ผมว่าผมต้องไปเอานกก่อน ทุกคนคิดว่าผมจะวิ่งถึงวันไหนครับ <laughs> คือผมไม่รู้ว่ามันต้องเกิดตรงไหนอ่ะ ผมก็เลย เอ่อ spawn ที่คิดว่ามันน่าจะใกล้ที่สุดแล้วก็วิ่งเอา ตอนเนี้ยผมกำลังวิ่งหนีเสืออยู่ ผมกำลังวิ่งหนีเสือ และผมกำลังจะตาย ผมกำลังจะตาย ผม ผมจะตาย คิดว่าผมจะรอดไหม คิดว่าผมจะรอดไหม ผมจะรอดไหม ผมจะรอดไปถึงมันไหม เออ อ่า โอเค เออ ที่วิ่งมา หมด อูอาโล โอ้ยเหี้ย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว โห มัน มันวิ่งเร็วพอๆผมเลยว่ะ มันวิ่งเร็วเท่าผมเลยอ่ะ จะหนีมันได้ไหมเนี่ย ผมต้องหา ผมต้องหาสัตว์สักตัวว่ะ ดิ มัน มันวิ่งเร็ว มันวิ่งเร็วเท่าผมเลยเว้ย วิ่งเร็วเท่าผมเลย ชิบหายละ ชิบหายละ ผมต้องหาสัตว์สักตัว มา นี่ไง นี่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  เอาไปเลย เอาไปเลย โอเค ไปนะ อย่า อย่ามายุ่งนะ อย่ามายุ่งนะ สู้กันไป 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 เราไม่เกี่ยว เราไม่เกี่ยว เรามาซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่ เรามาซื้อก๋วยเตี๋ยวให้แม่ ไม่เกี่ยว ตรงนี้ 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 โอเค ถึงแล้ว หวังว่ามันจะไม่ตามมานะ แล้วก็หวังว่าแถวนี้จะไม่มีสัตว์ดุร้ายด้วย นี่ไง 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 ของอยู่ ของอยู่ อัปโหลด นี่ มาแล้ว เป็น อ่า ตั้งเป็นนี่เลย Attack this target ไว้เลย โอเค ถ้ามีคนมาตีเราเนี่ย มันจะได้ อ่า มันจะได้ช่วยเราสู้นะครับ ทีนี้เราก็เอาของออกมา อ่า โอเค อ่า ของพวกเนี้ย ผมจะไม่เอาไปด้วยนะ เพราะว่ายังไงเราก็ต้องย้ายกลับอยู่แล้ว แต่ไอ้พวกเนี้ย ผม จริงๆผมก็ไม่รู้ว่าจะพูดไปทำไม เพราะว่า <laughs> ผมก็เอามันออกมาหมดแล้วอยู่ดี โอเค จะเอาไปเฉพาะของที่จำเป็นแล้วกัน ของในนก ของในนก เอ้ย เดี๋ยว saddle น่ะ เอ้ย saddle ก็ saddle ไม่มาเหรอ ชิบหายละ เอาผมทำไงอะทีเนี้ย ต้อง craft saddle ครับ ต้อง craft saddle รู้สึกจะใช้เหล็กนะของอาเจน อ๋อไม่ใช่นี่หว่า โอเค ไม่ใช่ปัญหา ไม่ใช่ปัญหา จัดไปครับ จัดไป คือผมลืมเอาเกาะเหล็ก <laughs> ผมลืมเกาะเหล็กครับ ผมลืมเกาะเหล็กเอาเอาใส่ในนี้ไว้ด้วย มันก็เลยผมก็เลยไม่มี แต่ว่าเราผมว่าผมว่าอาจจะไม่ต้องใช้หรอก จะไปหาตัว ที่เราต้องการ จับได้สองตัวแล้วเราจะกลับเลย ซิโนมาคอปเนี่ยเวลาเราให้เราให้อาหารมันกินเนี่ยแล้วมันกินแค่กรีตินอย่างเดียวนะครับ แล้วเวลาไปจับมันเนี่ยห้ามใส่ชุดกรีตินเด็ดขาด เพราะว่ามันจะมาจิกเรา ฉะนั้นก่อนที่ผมจะไปหามันเนี่ย ผมต้องหากีตินก่อน ไม่ใช่เกลียตินนะครับ ต้องกีตินเท่านั้น อ่านี่ไงเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่มันอยู่ตรงนี้ ตรงไว้จับซิโนมาคอปนี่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 ตัวนี้ตัวนี้นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม อ้าว อยู่ไหนละนี่นี่ตัวข้างล่างนี่เห็นไหม ผมจะขอส่องมันนิดนึง มันจะอยู่แถวๆนี้แหละครับ ขอส่องมันหน่อย ตัวนี้เวลเท่าไหร่เวลสิบห้านี่เวลสิบห้า น้องจะน่ารักมากนะครับผม และน้องมีประโยชน์ มากๆ น้องถึงจะเวลน้อยแต่ก็ยังมีประโยชน์นะครับ ตัวนี้ตัวสีดำขาวเห็นไหม สวย แต่เวลน้อย เดิมทีมันจะมีซิโนมาคอปบินชน บินชนกำแพงตรงนี้อยู่ นี่กำแพงตรงเนี้ย มันจะบินชนซอกนี้อยู่ ไม่รู้ว่าเขาแก้ไปหรือยัง วิธีจับมันค่อนข้างจะน่ารำคาญนิดนึง แต่ผมขอตัดไปช่วงที่เจอน้องเลยนะกันนะครับ นี่มาแล้วมาแล้วน้องมาแล้วน้องมาแล้ว เห็นไหมฮะ เห็นน้องไหมอ้าวน้องหาย น้องหาย อ้าวน้องหายตัวได้ นี่นี่นี่ตัวนี้นี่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 แสดงว่ามัน นี่ นี่มันจะบินติดอย่างนี้เลยนี่เห็นปะ มันจะบินติดอย่างนี้เลย ตัวเนี้ยตัวเดิมเลยเนี่ย มันจะบินติดอย่างนี้เลยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะรออีกทีนึงรอให้น้องหายตื่นก่อนมันจะมืดนิดนึงนะฮะ แต่ตอนนี้ก็ผมว่าใกล้เช้าแล้วแหละตีสี่ละ ตีสี่ในเกม นี่นี่นี่น้องมาอีกแล้วน้องมาอีกแล้ว น้องมาอีกแล้วน้องมาอีกแล้ว ปึ๊บ แล้วน้องก็ อ้าวบินหนีน้องกลัวนกแน่เลย ว่าน้องกลัวนกแน่เลยโอเคงั้น คือถ้าเราขี่นกอยู่หรือขี่สัตว์อะไรอยู่ก็ตามอ่ะ น้องจะไม่น้องจะไม่มาหัวใจให้เราแน่นอนฮะน้องจะไม่ mini heart ใส่แน่นอน แล้วถ้าเกิดว่ามีสัตว์ tame อยู่ใกล้ๆเนี่ยน้องก็จะบินหนีเราเหมือนกันนะอันนี้ผมลืมผมลืมผมลืมไป น้องหายไปแล้วครับต้องหาน้องตัวใหม่แล้วก็ยืนใกล้ๆยืนไกลๆยืนไกลๆนกตัวเองด้วย เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆไม่รู้ไปไหนแล้ว นี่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  น้องกำลังตื่นอยู่น้องตื่นอยู่น้องตื่นอยู่น้องจะบินติดโอเค น้องน่าจะบินติดแล้วนะ จะรออยู่แถวๆนี้โอเค แถวนี้เท่าที่ผมจำได้ไม่มีปิงนะ เห็นน้องละเวลสิบห้า มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว น้องมาแล้ว น้องมาแล้ว อ้าว น้องไปไหน น้องมานี่สิ น้องอาจจะ น้องอาจจะนั่งไม่ได้นะฮะ นี่นี่นี่มาแล้ว ได้แล้ว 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 ยี่สิบห้ากับเวลสิบห้า นี่ ได้แล้ว ได้แล้ว สองตัวเลย นี้ตัวผู้ อันนี้เอออันนี้ตัวเมียทั้งคู่เลยนะครับ โอเค เราได้น้องแล้วครับ เราได้น้องละ ทีนี้ผมขอเลือกสีก่อน <laughs> เลือกสี โอ้ดำล้วน แน่นอนครับ ผมต้องใช้ ผมต้องเอาดำล้วนอยู่แล้ว แต่ว่าน้องเวลน้อยนะครับ ยังไม่ ยังไม่ใช่ อ่า ที่เราต้องการเท่าไหร่ น้องเวลน้อยมาก ตัวนี้ แต่ว่าเราจะต้องเก็บไว้ก่อน เราจะเก็บน้องไว้ก่อน ผมจะเอากลับไปเป็นตัวผู้ตัวเมีย เวลสูงสูง โอเค น้อง น้องอยู่นิ่งๆ น้องอยู่นิ่งๆก่อน นะ ที่ต้องตั้งค่าน้อง ประโยชน์ของน้องนะครับ น้องจะสามารถ scream ก็คือขู่พวกสัตว์ตัวเล็กๆให้มันวิ่งหนีเราได้ และน้อง เท่าที่ผมจำได้ อัพ stamina น้องเกาะเราแล้ว วิธีบินนะ spacebar ค้างบินใช่ไหม นี่กดกด control กด control ร่อนได้ โอ้โห สุดยอด ปึ๊บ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 อ่า อ่า โคตรแจ่มครับ แจ่มมาก แล้วก็รู้สึกว่าน้องจะกิน stamina เยอะมาก แล้วก็เท่าที่ผมจำได้เนี่ย จะมีอีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือ นี่นี่กด X กด X มันก็คือ Air Brake ของนกอะครับ กด X อะไม่รู้ว่าใครตั้งปุ่มยังไงบ้าง แต่ว่าดั้งเดิมคือกด X น้องจะเป็น parachute ให้เราได้นะ ทีนี้การจับตัวต่อไปง่ายแล้ว เพราะว่าถ้าจะจับซิโนมาคอปเราต้องมีซิโนมาคอปก่อน เราจะเคลื่อนที่ได้คล่องขึ้น โอเค ผมจะวางนก ผมจะให้นกอยู่ตรงนี้ก่อน ผมจะให้น้องเคอเรียอยู่ตรงนี้ มันก็ดำ ดำเทาสวย แต่ก็ดำเกินไป ผมอยากได้สีแดงติดมาด้วย โอเคครับ เดี๋ยวจะจับน้องให้เสร็จก่อนสองตัว ถ้าผมได้ที่ต้องการแล้วเนี่ย ผมจะ ผมจะกลับบ้านเลย โอเค เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่ผมอยู่บ้านเลยแล้วกันนะฮะ แล้วก็เดี๋ยวจะได้ดูหน้าตาน้อง โอเคครับ ในที่สุดเราก็กลับมาถึงบ้านตัวเองสักที พร้อมกับน้อง อ่า น้องเซฟ กับน้องเพเซฟ นี่ตัวผู้ตัวเมีย รู้ปะกว่าผมจะได้ไอ้สีสองสีเนี้ย โอ้โห แบบ มันยากมากเลย กว่าผมจะได้ไอ้สีสองสีเนี้ยดำขาวกับดำแดงอ่ะ จริงๆผมอยากได้ขาวแดงนะ แต่ว่าคือไม่ไหวแล้วจริงๆอ่ะ ไม่ไหวแล้วจริงๆ ผมใช้เวลานานมากเลยในการหาเวลกับสีที่มันแบบที่มันพอน่าพอใจอ่ะ ถึงผมจะอยากได้ขาวแดงก็เถอะ แต่ว่ายังไม่ไหวจริงๆ วันนี้เหนื่อยมากครับ เหนื่อยกับความเรื่องมากของตัวเองเนี่ย ถ้าผมไม่เลือกสีนะ ผมกลับบ้านได้ตั้งนานแล้ว แค่ย้ายแมปแล้วไปจับน้องมาเนี่ย โอ้โห ใช้เวลาเยอะมากนะฮะ ผมจะ คราวหน้าผมจะควบคุมตัวเองในการเลือกสีหน่อยแล้วกัน part หน้าเนี่ย ผมอยากจะไปเก็บ artifact แล้วก็ไปล่าบอสด้วย อยากล่าบอสแล้ว ผมอยากได้ของ tech คือผมก็ไม่คิดว่ามันจะง่ายหรอก แต่ก็อยากอยากลองอ่ะ พอดีใจร้อนอยากลอง รอดไม่รอดยังไงค่อยว่ากันนะครับ โอเค ยังไงก็ part นี้ก็ขอจบไว้ตรงนี้ก่อนนะฮะ ขออภัยด้วยนะครับผมที่มันถ้ามันสั้นไปนะ ถ้าอยากได้อะไรยาวๆก็อ่านนิยายผมได้นะฮะ แปะลิงก์ไว้ที่ description ด้านล่าง ไว้เจอกัน part หน้าครับ บ๊ายบาย